มาแล้วค่ะ วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันแน่นอนค่ะ เดือนเมษายนพุทธศักราช 2568 นี่คือปีใหม่ไทยเรานะคะ ดวงรายเดือนก็จะพูดถึงภาพรวมในเดือนนี้นะคะ เดือน 4 เมษาและปีใหม่ไทยค่ะกับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เดี๋ยวเราจะพูดแต่ละคลิปแล้วก็เป็นแต่ละราศีนะคะ ส่วนคนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาราศีฟังไปด้วยกันได้ค่ะ กับภาพรวมเราจะมี 15 เรื่องเด่นๆ ที่มักจะเป็นปัญหาคาใจหรืออยากรู้ในแต่ละเดือนเนี้ยจะมีไหม เจ้าหนี้ลูกหนี้ความราบรื่นโชคลาภการงานสุขภาพการเดินทางผลสอบ เดี๋ยวมีทั้งหมด 15 คำถามและ 15 คำตอบให้แต่ละราศีค่ะ ก่อนอื่นเปิดใจกว้างๆนะคะ การพยากรณ์เป็นเพียงภาพรวม ยึดเกณฑ์ราศีเป็นตัวตั้ง ดังนั้นอาจจะสมพงษ์สัมพันธ์มากน้อยฟังแล้วเปิดใจกว้างๆค่ะ เราได้ตระเตรียมไพ่จัดวางไว้และก็เป็นการอ่านดวงแบบผสมผสานนะคะไปฟังกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านดวงของชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรภาพรวมในเดือน 4 เดือนปีใหม่ไทยแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นเดือนแห่งความสำเร็จสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในเรื่องของดวงการงานกิจการนะคะ การลงมือที่จะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ โอ้โห แล้วยิ่งช่วงกลางเดือนเมษายนนี้ มักจะเป็นช่วงโอกาสดีๆ ที่ทำให้ชาวราศีมังกรนั้นพบเจอความสำเร็จมากมายค่ะ วันนี้เรามาตอบโจทย์ในเรื่องของภาพรวม 15 เรื่องเด่นๆนะคะ ที่ชาวราศีมังกรมักจะพบเจอหรือตั้งคำถามนะคะ 15 เรื่องเรามาเริ่มกันที่อารมณ์และบรรยากาศของเดือนนี้กันก่อน นั่นหมายถึงอารมณ์ตัวคุณนั่นเองนะคะ ชาวราศีมังกรขาในภาพรวม คุณแค่อย่าใจร้อนนะคะ ถ้าคุณไม่ใจร้อน คุณรอบคอบกับสิ่งที่ อยากจะลงมือทำหรืออยากจะทำอะไร ภาพรวมจะออกมาดี เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะวางระบบวางแผนจัดสรรหรือว่าพยายามที่จะติดต่อประสานงาน หรือการรวบรวมข้อมูลใดๆก็ตามมักจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ ดังนั้นมันมีหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณทำแล้วคุณดันนะ ไม่ปล่อยหรือไม่ปล่อยวางไม่ปล่อยใจ ไม่ค่อยอยากให้ใคร ทำโดยซะทีเดียวอ่ะคุณก็เลยจะเหมาทำซะทุกอย่างนะอารมณ์ของคุณก็คือรู้สึกว่าแหมเวลามันผ่านไปเร็วจังเลยไอ้นี่ก็ต้องฉันไอ้นั่นก็ต้องฉันแนะนำแบบนี้ค่ะดวงคุณเป็นดวงเปิดนะดวงเริ่มต้นเดือนนี้มักจะทำอะไรสำเร็จสมหวังอยู่แล้วนะคะเบิกบานใจเข้าไว้หน่อยอย่างหงุดหงิดง่ายมากนักนะคะและถ้าคุณรู้สึกว่าเราสามารถที่จะใช้คนเป็นได้นะหรือใช้คนนี้ให้ทำนู่นทำนี่นะคะมองคนออกมองคนเป็นว่าคนนี้เก่งแบบนั้นแบบนี้คุณจะเบาใจขึ้นเยอะค่ะอย่าทำซะทุกอย่างนะคะลองเชื่อใจคนอื่นบ้างมันก็น่าจะช่วยได้การเชื่อใจไม่จำเป็นต้อง 100% ค่ะแล้วคุณก็อาจจะมาตรวจทานเช็คนะมันก็จะทำให้คุณน่ะเบิกบานใจมากขึ้นไม่กดดันมากขึ้นและไม่รู้สึกว่าวันเวลาผ่านเร็วจนทำอะไรไม่ทันอ่ะอันนี้แอบเตือนไว้เรื่องอารมณ์และความรู้สึกนะคะไปต่อนะคะ การตั้งคำถามในหัวข้อที่2การงานในภาพรวมเมื่อมาพูดถึงดวงการงานของคุณนะคะในช่วงนี้ต้องบอกว่าในช่วงของต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนเมษายนนะคะตั้งแต่วันที่1ไปจนถึงวันที่15เมษายนนะคะดวงของคุณนะคะชาวราศีมังกรจะมีการติดต่องานนะคะกับผู้คนหลากหลายทิศทางมากหน้าหลายตาหรือแม้กระทั่งสังคมใหม่ๆนะคะก็ให้พิจารณามองคนให้ดีนะคะเพราะว่าหลายๆการทำงานของคุณอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือลงทุนใหม่นะคะหรือประสานงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ส่วนใหญ่มันจะมีภาพรวมที่ดีแต่ก็อย่างที่บอกค่ะรู้เขารู้เราก็ต้องเช็คกันนิดนึงนะคะคิดจะทำธุรกิจร่วมหุ้นกับใครในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะถ้าคุณมั่นใจหรือว่ามีใครแนะนำให้เรารู้จักสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆแล้วเกิดการจะมีการร่วมลงทุนอะไรใหม่ๆนะคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามามากมายแต่ก็ต้องเลือกโอกาสให้ดีๆและมองคนให้ดีๆนะคะมีโอกาสได้ทำอะไรประสบความสำเร็จเยอะเลยนะคะหรือได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือรู้จัก connection อะไรใหม่ๆนะคะช่วงครึ่งเดือนแรกในช่วงของเดือนเมษายนนะคะส่วนในช่วงของปลายเดือนนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่20นะไปจนถึงวันที่27เมษายนนะคะจะพบเจอความสำเร็จความสุขนะคะรวมถึงการทำอะไรจะคล่องตัวมากขึ้นต้นเดือนอาจจะหงุดหงิดมากหน่อยเนาะมีอะไรให้เราทำมากมายนะคะแต่พอปลายเดือนช่วงปลายท้ายๆเดือนจะเข้าที่เข้าทางมากๆค่ะและ ท้ายสุดของเดือนนะช่วงสิ้นเดือนเมษาเลยนะคะคุณมักจะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของดวงการงานนะคะการเงินหรือการได้เดินทางไกลการติดต่อประสานงานบางคนติดต่อกับชาวต่างชาติก็มักจะได้เดินทางไกลในต่างแดนคือรับข่าวดีบางคนอาจจะรอผลวีซ่าอยู่ก็จะได้รับข่าวดีในช่วงปลายเดือนเมษาค่ะนะคะนี่คืองานภาพรวมถือว่ามีจุดที่ดีนะคะมาต่อกันค่ะ ในหัวข้อที่3นะคะ บริวารที่ทำงานใครก็ตามที่ทำงานร่วมกันกับบุคคลอื่นเนาะคะหรือเป็นเจ้าของกิจการก็ตามนะคะเราก็จะต้องมีบริวารมีคนรอบข้างที่เราจะต้องบริหารงานหรือทำงานร่วมด้วยระมัดระวังเพศหญิงนะคะที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งหน้าที่งานที่สูงกว่าเราไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรหรือนอกองค์กรเวลาติดต่อพูดตรงๆชัดเจนนะคะอย่าโกหกนะถ้าคุณต้องไปสัมภาษณ์งานกับใครก็ตามที่เป็นเพศหญิงนะคะที่มีตำแหน่งหน้าที่สูงมากๆคุณโกหกไปเขาก็จับได้ดังนั้นพูดตรงๆนะคะสื่อสารตรงๆเวลาสัมภาษณ์งานหรือถ้าคุณจะต้องดีลงานนะคะกับคนกลุ่มนี้นะคะที่เรารู้สึกว่าเขาตรงไปตรงมาก็พูดแบบชัดถ้อยชัดคำจะดีที่สุดนะคะและก็อย่ามีปัญหาอย่ามีปากเสียงกับคนที่มีอายุมากกว่าและตำแหน่งหน้าที่งานที่สูงกว่าเพราะว่าเราจะเสียเปรียบนะคะบริวารที่ทำงานก็อาจจะหมายถึงคนรอบข้างนะคะหรือคนที่ทำงานร่วมกันนะมาเรื่องที่4ค่ะการลงทุนใหม่ในเดือนนี้อย่างที่บอกค่ะชาวราศีมังกรในช่วงของต้นเดือนเมษาถือว่าดีการติดต่อเจรจากับคนที่มีอายุมากกว่าที่เป็นเพศชายส่งผลดีในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะรวมถึงการติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษาการลงทุนใหม่ระหว่างชาวต่างชาติหรือการนำเข้าส่งออกก็ไปในทิศทางที่ดีค่ะดังนั้นการเจรจาคนที่เก่งทางด้านการใช้ภาษามักจะได้งานในช่วงนี้ถ้าตกงานอยู่หรือถ้าคุณจะเจรจาซื้อขายทำอะไรที่ติดต่อดีลกับชาวต่างชาติหรือองค์กรระหว่างประเทศจะดีมากๆใครอยากไปสมัครงานแอร์สจ๊วตหรือใครอยากจะผันตัวเองไปเป็น เขาเรียกว่าไกด์นะคะที่ต้องใช้ภาษาเป็นหลักแนะนำว่าทำเลยหรือใครอยากจะลงเรียนภาษาเพื่อต่อยอดในธุรกิจการงานในอนาคตทำเลยเพราะจะสมองเปิดมากๆนะคะค่อนข้างเป็นที่เมตตาของชาวต่างชาติเป็นมากๆชาวต่างชาติไม่จำเป็นต้องเป็นผมทองตาเขาเรียกว่าผมทองผมอะไรนะคือเป็นคนที่ไม่ใช่คนไทยดีลงานด้วยแล้วมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จดีค่ะ ต่อมาค่ะ เรื่องที่5อาชีพเด่นเดือนนี้อาชีพเด่นเดือนนี้นะคะมักจะปรากฏเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับ เด็กใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมหรือสินค้าอาหารใดๆที่เกี่ยวกับเด็กนะคะจะไปในทิศทางที่ดี นะคะกิจกรรมที่เกี่ยวกับต้นไม้ดอกไม้จัดสวนจัดต้นไม้ค้าขายเมล็ดพันธุ์ต้นกล้า หรือการแปรรูปสินค้าการเกษตรดีนะคะ กิจกรรมกลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นกีฬากลางแจ้งนะคะสถานที่ให้เช่ากีฬาเช่าสนามเช่าแบดเช่าคอร์ตอะไรต่างๆนะคะศูนย์ฟิตเนสต่างๆนะคะกิจกรรมทางน้ำนะคะทะเล ป่าเขาหรืออะไรก็ตามที่เป็นกิจกรรมกลางแจ้ง ถ้าคุณทำอาชีพเหล่านี้ให้เช่าห่วงยางอะไรก็ตามนะ ริมน้ำริมทะเลไปในทิศทางที่ดีนะคะ อู้ฟู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทที่พักนะคะ ติดริมน้ำติดริมทะเลนะคะ ดีแม้กระทั่งรีสอร์ทที่อยู่ใจกลางที่เกี่ยวกับต้นไม้เยอะๆสวนเยอะๆก็เป็นไปได้ด้วยดี อาชีพเด่นเดือนนี้มักจะเกี่ยวพันกับเด็ก อาจจะเป็นช่วงของการปิดเทอมด้วยหรือเปล่านะคะ การท่องเที่ยวก็เข้ามาการเดินทางต่างประเทศ บริษัททัวร์ไกด์ทัวร์นะคะ ดีมากๆค่ะ อันนี้พอเป็นตัวอย่างเนาะ เรื่องที่6ของเราเงินในกระเป๋าค่ะ เงินในกระเป๋าภาพรวมนะคะ ชาวราศีมังกรยังอยู่ ถ้าเป็นคนโสดอยู่ก็ต้องใช้กระเป๋าตัวเองกับ หรือถ้าเราติดขัดสนนะคะ การเงินของคุณก็อาจจะพึ่งพิงบุคคลอันเป็นที่รักก็คือญาติพี่น้องนั่นเองก็อาจจะมีการช่วยเหลือกันได้ แต่จริงๆแล้วเงินในกระเป๋าของคุณยังคงอยู่ดีค่ะ ถ้าคุณไม่เน้นจับจ่ายใช้สอยเกินไปนะคะ ก็ยังคงอยู่ดีเพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างประหยัด แต่มันมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเครือญาติอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นการท่องเที่ยวปีใหม่ด้วยนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สภาพคล่องทางการเงินน่ะก็ถือว่า คุณเหมือนคุณเตรียมเงินเอาไว้สำหรับช่วงนี้หรือเปล่า มันจึงทำให้ตลอดทั้งเดือนนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 นะ มันก็ยังคงมีการใช้จ่ายได้อย่างราบรื่น แต่ช่วงกลางเดือนเนี่ย การใช้จ่ายที่ไม่สามารถวางแผนหรือคาดการณ์ได้ มีรายจ่ายเกิดขึ้นอย่างหนักมากนะคะ ช่วงหลังวันที่ 15 เป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ 20 นะ ช่วง 5-6 วันเนี่ยนะคะ จ่ายหนักจ่ายเต็มเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ แต่อย่างที่บอกมักจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุคคลนั้นเป็นที่รักบริวารหรือเราอาจจะหยิบยืมญาติพี่น้องมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ หรือถ้าเราไม่หยิบยืมก็คือมีการใช้จ่ายหนักนะคะ ต่อมาค่ะ ต้องมีแหละราศีมังกรอยากฟังและเรื่องที่7บอกหนูหน่อยนะคะ เพื่อนน่ะยืมเงินหนูไป คนนั้นยืมเงินหนู คนนี้ยืมเงิน เราจะได้คืนไหมเดือนเนี้ยเขาสัญญาใช่ไหมเขาสัญญาว่าจะให้มีเกณฑ์ได้คืนไหมมีเกณฑ์ได้คืนค่ะ ดีใจด้วยถ้าคุณอยู่ในฐานะเจ้าหนี้มีเกณฑ์ว่าจะได้คืนนะคะ แต่อาจจะมีการทวงถามย้ำอีกสักหนึ่งรอบนะคะ มีเกณฑ์ได้คืนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามคุณใจอ่อนแล้วคุณใจดีอะถึงแม้ไม่ได้คืนถ้าเขามีเหตุผลที่ดีคุณก็ให้เลื่อนอยู่ดี แต่ถ้าคุณใจแข็งคุณยังไงคุณก็ได้ค่ะนะคะ ต่อมาเรื่องที่ทุกคนอยากรู้อีกเหมือนกันนะคะ ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าหนี้ เมื่อกี้เพื่อนยืมเงินเอามาคืนไหมเอามาคืน แล้วถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้อ่ะทีนี้ไม่ใช่เพื่อนละบุคคลทั่วไปล่ะที่มายืมเงินนะคะ บุคคลทั่วไปที่เราไม่สนิท หรือเป็นการ หยิบยืมกันจากบุคคลที่ขอยืมคุณหรือคุณเป็นเจ้าหนี้โดยอาชีพ เช่นคุณอาจจะปล่อยเงินกู้หรือทำอะไรอยู่ก็ตามนะแล้วคุณเป็นเจ้าหนี้นะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ขึ้นลงขึ้นศาล ถ้า หรือว่ามีการฟ้องร้องเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นบุคคลที่อาจจะเอาอะไรมาจำนองจำนำกับคุณ แล้วคุณเป็นเจ้าหนี้เขาไม่คืน คุณยึด ต้องระวังให้ดีนะ เอกสารสัญญานะคะ ลายลักษณ์อักษรจำเป็นมากๆ คุณเป็นเจ้าหนี้อาจจะมีการฟ้องร้องลูกหนี้ได้ ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าหนี้นะคะ มีเกณฑ์ฟ้องร้องลูกหนี้ได้ค่ะ อ่ะ เปลี่ยนมา คุณเป็นลูกหนี้เองบ้างนะคะ จากเจ้าหนี้กลายเป็นลูกหนี้นะ ทุกคนก็ต้องมีหนี้สินนะคะ มีเครดิตในการใช้จ่ายผ่อนของเนาะ ในฐานะที่คุณเป็นลูกหนี้นะคะ ชาวราศีมังกรบอกได้เลย แปลกตรงที่ เกี่ยวกับหนี้สิน ถ้าไม่ใช่สนิทมักจีกันจริงๆ โอกาสมีปัญหาสูงนะคะ หรือฝากคนนู้นยืมมาเราเป็นลูกหนี้เองด้วย บอกได้เลยมีปัญหาหมดนะคะ ดังนั้นเดือนนี้ นะคะ ชาวราศีมังกรหลีกให้ไกลหนีให้พ้นการที่ใครมายืมเงินเรา หรือเราจะไปช่วยเหลือใครในด้านหนี้สิน ช่วยเขาเอ็นเราขาดนะคะ และคุณอาจจะเสียทั้งเงิน เสียทั้งทรัพย์ และก็เสียทั้งมิตรภาพ ราศีมังกรดวงจะดับดาวดับนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปยุ่ง ไปข้องเกี่ยว ไปค้ำประกัน อะไรก็ตาม มีสิทธิ์ขึ้นลงขึ้นศาล มีสิทธิ์ที่จะผิดได้เหมือนกันนะ ทั้งๆที่คุณอาจจะเป็นทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้หรืออะไรก็ตาม มีสิทธิ์พลาดพลั้งได้นะคะ ดังนั้นแนะนำว่าอย่ามีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับการหยิบยืม การค้ำประกัน การไปออกตัวรับแทน การไปซื้อของที่ไม่มีที่มาที่ไป บอกก่อนนะคะ จะติดความ งานเข้าอ่ะ จะติดเรื่องราวขึ้นลงขึ้นศาลได้นะคะ อันนี้แอบเตือนราศีมังกรในเดือนนี้ เงินเราใช้แค่เงินเราค่ะ รูดการ์ดแล้วก็ส่งไม่ไหวก็ต้องส่งขั้นต่ำนะคะ ไม่งั้นก็จะโดนหมายศาลได้ต้องระวัง แสดงว่าเรื่องเงินเงินทองทองต้องระวัง อย่าจ่ายจนเกินตัวนะ คนที่ไม่มีภาระตรงนี้ก็สบายใจได้ มันคงไม่เกิดกับเราอย่างแน่นอนนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ ราศีมังกรมีหลากหลายคนนะ มีทั้งฐานะที่หลากหลายด้วย ดังนั้นคนที่ อยู่ใน เรื่องราวเหล่านี้บอกได้เลยว่าเรื่องเงินเงินทองเดือนนี้อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งเงินใคร อย่าไปเป็นคนกลางเด็ดขาดเลย มาเรื่องที่10ค่ะ การกู้เงินแบงก์ก็ต้องมีราศีบางมังกรคนบางคนอะเนาะอยากจะไปทำธุรกิจ อยากได้เงินไปต่อธุรกิจไปรีโนเวทบ้าน อยากได้เงินไปต่อยอดธุรกิจนะคะ ข่าวดีตรงการกู้เงินกับสถาบันการเงิน การติดต่อดีลกับสถาบันการเงินมีเกณฑ์สำเร็จลุล่วงนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะกู้เงินผ่านหรือว่าเขาอาจจะให้เวลาในการตัดสินใจช้า แต่ผลออกมาก็ผ่านนะคะ ต่อมาเรื่องที่11ค่ะ ความรักกันบ้างคนโสดจ๋า จะมีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามาแน่นอนคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนเข้ามาดูใจเข้ามาพูดคุยแต่จะขยับเขยื้อนสถานะหรือเปล่านั้นนักพยากรณ์วาสนาก็ไม่รู้ด้วยหรอกเพียงแต่ว่าอย่างน้อยหัวใจของคุณก็มีคนเข้ามาวิ่งเล่นละกันนะคะมาต่อที่ครอบครัวและก็คู่รักกันบ้าง คำว่าครอบครัวกับคู่รักต้องบอกแบบนี้นะคะว่า ถ้าเป็นสถาบันครอบครัวราศีมังกรดีค่ะการดูแลการเกื้อกูลกันนะคะและราศีมังกรนะเรื่องของครอบครัวบุตรหลานอาจจะนำพาข่าวดีมาให้หรือหยิบลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลนำพาโชคดีๆมาให้ครอบครัวจะมีข่าวดีมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะผลการเรียนดีข่าวดีของบุตรหลานหรือแม้กระทั่งการตั้งครรภ์ที่เกิดกับภรรยาของเราก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นหรือว่าโชคดีได้ข่าวสารนะคะดีๆเกี่ยวกับครอบครัวค่ะภาพรวมดีมากๆนะคะต่อมานะคะปัญหาครอบครัวมือที่3อันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเจอแต่ราศีมังกรมีบางคนที่อยู่ในจุดนี้ เพราะว่าการพยากรณ์ดวงรายเดือนบางคนไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยแต่นักพยากรณ์จะหยิบมาให้เพราะเป็นเรื่องที่ทุกคนมักจะถามอยู่เสมอนะคะคนที่เจอปัญหาครอบครัวมือที่3ไม่ได้บอกทุกคนเจอนะคนที่เจออยู่ปัญหาครอบครัวมือที่3ภาพรวมมือที่ถ้าคุณเป็นคนที่มาอย่างถูกต้อง ถูก คุณธรรมถูกศีลธรรม จดทะเบียนสมรสมือที่3ทำอะไรคุณไม่ได้คุณยังคงเป็นใหญ่อยู่เสมอและคุณยังคงรักษาครอบครัวเอาไว้ได้มือที่3จะหายไปหรือจะนิ่งขึ้นหรือไม่ได้รับผลอะไรเลยนะคะแสดงว่าปัญหาครอบครัวมือที่3จะค่อยๆดีขึ้นคลี่คลายแล้วครอบครัวกลับมาเหมือนเดิมดีใจด้วยกับชาวราศีมังกรกับคนที่เจอปัญหานี้นะคะเรื่องที่14ค่ะ การทำบุญเสริมดวงเดือนนี้นะคะแนะนำให้คุณทำบุญเสริมดวงการงานค่ะแนะนำเนาะถ้ามีโอกาสไปทำบุญเตรียมชุดธูปเทียนไปเองนะคะเอาไปวางไว้นะคะทำบุญด้วยชุดธูปเทียนจะดีมากๆนะคะภาพรวมทำแบบนี้หรือทำบุญแบบไหนที่คุณสบายใจทำได้เลยเพราะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการทำบุญของคนไทยอยู่แล้วคุณมีเกณฑ์จะได้ทำบุญแต่ไม่ใช่ทำบุญใกล้บ้านเนอะมาเป็นการทำบุญใหญ่จากการเดินทางมีการวางแผนมีการนัดแนะมีการเจอวัดที่เราไม่เคยทำบุญจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นแบบนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่จะได้ทำในเดือนนี้ด้วยนะคะเลขความสุขของคุณพลังงานคือเลข7นะเลข7นำพาความสุขมาให้กับคุณแต่เลข7จะไปประกบคู่กับเลขอะไรจงหาเอง <laughs> จงหาเองนะคะเลข7นำพาความสุขมาให้เลข7อาจจะเป็นเลขทำให้คุณ ถูกอะไรหรือเปล่านะคะก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะอ่ะฝากเอาไว้เท่านี้กับชาวราศีมังกรกับดวงรายเดือนนะกับ15เรื่องเด่นๆที่คุณมักจะถามเข้ามาแต่หลายๆคอลัมน์มักจะไม่ได้พูดละเอียดแบบนี้นี่แอบพูดให้อ่ะสุดท้ายขอเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะการสุขภาพนะคะระมัดระวังการขับขี่ยานพาหนะกับโรคภูมิแพ้เกี่ยวกับเขาเรียกว่าภูมิแพ้น้ำมูกน้ำตาไหล นะคะ หรือแม้กระทั่งผื่นคันผื่นลมพิษอาจจะกลับมาทำให้เราต้องระมัดระวังนะคะอ่ะมีความสุขมากๆ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ถ้าคิดว่าการทำนายดวงรายเดือนนี้ดี เป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ นักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ด้วยการแชร์คลิปเป็นค่าครูได้เลย สุขสันต์วันดีปีใหม่ค่ะ มีความสุขมากๆกับปีใหม่ไทยนะคะ สาดน้ำสงกรานต์แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วย สวัสดีปีใหม่ค่ะ